พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 386 เข้าเฝ้าฮ่องเต้ เนื่องจากเป็นงานสมรสพระราชทานดังนั้นตามกฎแล้วอย่างไรก็ต้องเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าฝ่าบาท วันที่สองมู่จวินฮานจึงพาอหลิงเกอเข้าวังไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ผู้ไร้ความยินดีกับงานสมรสในครั้งนี้ หากกล่าวถึงคนที่ไร้ความสุขต่อการงานสมรสในครั้งนี้มากที่สุดก็คงเป็นฮ่องเต้นี้เอง แม้อันหลิงอีและลู่จ้านจักมิพอใจทว่าก็มิเหมือนกับฮ่องเต้เพราะสิ่งที่สนพระทัยคือตำแหน่งและอำนาจของพระองค์เองห้ามโดนลดทอนเป็นอันขาด เมื่อวานนี้อ๋องมู่และพระชายาพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ ฮ่องเต้ทำเหมือนว่าตรัสถามเรื่องทั่วไปแต่ความจริงทรงกำลังทอดพระเนตรมู่จวินฮานอย่างประเมินอยู่ ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงให้เวลากระหม่อมและพระชายาพักผ่อนหนึ่งวันพะยะค่ะ มู่จวินฮันทูลไปพร้อมเหลือบมองอันหลิงเกอจนทำให้คนคิดกันไปต่างๆนานา หากตอนนี้มิได้อยู่ในท้องพระโรงอันหลิงเกอก็อยากตำหนิเขาแรงๆสักทีเหตุใดเขาจึงหน้ามีอายเช่นนี้ วันนี้เรียกพวกเจ้าเข้าวังเพราะมีอีกเรื่องที่อยากถามความเห็นจากเจ้า หืม ดูจากสถานการณ์แล้วอันหลิงเกอก็รู้ได้เช่นกันว่าฮ่องเต้จะตรัสเรื่องใด ทูลเชิญฝ่าบาทตรัสได้เลยพะยะค่ะ อันหลิงเกอหันไปมองมู่จวินฮานที่อยู่ข้างกายแล้วก็รู้สึกได้ว่าภายนอกเขาเหมือนเคารพและนอบน้อมต่อฮ่องเต้แต่ที่จริงแล้วเขาหาได้เกรงกลัวแม้แต่น้อย ครั้งนี้เจ้าชนะศึกกลับมาคงรู้ว่าแคว้นชิงเยเว่มิได้ถูกกำจัดไปอย่างสิ้นซากตอนนี้เรื่องที่ข้าห่วงก็คือผู้ที่จะขึ้นมาสืบราชบัลลังก์คนต่อไป เป็นดั่งที่คิดเอาไว้อันหลิงเกอรู้ดีว่าเรื่องนี้มิอาจหลบเลี่ยงได้แต่มู่จวินฮานมิได้มีความหวาดวิตกอันใด คำถามเช่นนี้หากตกไปอยู่กับขุนนางคนอื่นก็คงรู้สึกหวาดกลัวเป็นแน่ ในเมื่อฮ่องเต้ถึงขั้นตรัสถามด้วยพระองค์เองคงเกิดความระแวงว่าจะมีการรวมสมัครพรรคพวกขึ้นมาก่อกบฏได้ ซึ่งมู่จวินฮานแตกต่างออกไปเพราะเขามิเคยไปเข้าร่วมกับผู้ใดเขายอมถูกมองว่าตัวคนเดียวไร้การสนับสนุนและมิเคยมีใจคิดคดแม้แต่น้อย ทว่าการกระทำของมู่จวินฮานมิได้อยู่ในพระทัยของฮ่องเต้มิหนำซ้ำยังถูกมองว่ามีความดีความชอบเกินหน้าเจ้านายไปอีก เมื่อคิดเช่นนี้อันหลิงเกอก็อดส่ายหน้าอย่างระอามิได้เพราะฮ่องเต้ไร้ความปรีชาใดๆอีกต่อไป ทูลฝ่าบาทกระหม่อมมิเต็มใจกล่าวพะยะค่ะ มิเต็มใจอย่างนั้นหรือ คำตอบของมู่จวินฮานทำให้อันหลิงเกิดมองอย่างชื่นชมมิได้คำว่ามิเต็มใจของเขาเป็นความในใจของใครหลายคนเช่นกันแต่มีเพียงเขาคนเดียวที่กล้าทูลออกมาตามตรง หืมฮ่องเต้มิได้กริ้วราวกับว่าทรงคาดเดาคำตอบของมู่จวินฮานไว้อยู่แล้ว ทูลฝ่าบาทเมื่อวันนี้เป็นวันที่กระหม่อมและพระชายาเข้ามาคำนับฝ่าบาทจึงมิได้เตรียมคำตอบมา อีกทั้งเรื่องนี้คือเรื่องภายในราชวงศ์กระหม่อมมิกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวพะยะค่ะ คำพูดของมู่จวินฮานทำให้ความหวาดระแวงของฮ่องเต้เริ่มลดลงบ้างสายพระเนตรจึงดูอ่อนโยนมากขึ้น อ๋องมู่เพิ่งแต่งงานที่จริงข้ามิควรนำเรื่องบ้านเมืองมากวนใจเจ้าในเวลานี้แต่สายลับได้แจ้งข่าวว่าตอนนี้ไส้ศึกของแคว้นชิงเยเว่ลักลอบเข้ามาในต้าโจวเจ้าควรรีบจัดการให้เรียบร้อย มู่จวินฮานตอบรับแล้วจูงมืออันหลิงเกอออกจากวังหลวงโดยมิเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก เรื่องของแคว้นชิงเยเว่อันหลิงเกอก็รู้ดีแม้สายลับของนางสู้สายลับของวังหลวงหรือของจวนอ๋องมู่มิได้ทว่าก็สันทัดในเรื่องการหาข่าวมิน้อย เมื่อกลับถึงจวนสาวใช้และบ่าวมากมายก็พากันมายืนต้อนรับ ขอต้อนรับท่านอ๋องและพระชายากลับจวน พวกเขาทราบดีว่าฐานะของอันหลิงเกอมิธรรมดาตัวอันหลิงเกอก็สามารถปรับตัวเพื่อตอบสนองพิธีต้อนรับเช่นนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ พระชายาช่วยดูบัญชีพวกนี้ด้วยเถิดเจ้ากะ พระชายานี่เป็นกุญแจของห้องเก็บสมบัติเจ้ากะ พระชายานี่คือป้ายสั่งการทหารยามในจวนเจ้ากะ พระชายา เรื่องต่างๆในจวนถูกส่งมาให้นางอันหลิงเกอเพิ่งเข้าใจความลำบากที่แท้จริงในการดูแลจวนก็วันนี้ เมื่อก่อนตอนอยู่ในจวนโหนางมีคนของตนที่สามารถเรียกใช้ได้ทว่าตอนนี้อยู่ในจวนอ๋องมู่ พอนึกถึงตรงนี้อันหลิงเกอก็รีบเดินไปยังห้องหนังสือทันที ห่างกันเพียงครู่เดียวพระชายาคงมิได้คิดถึงข้าอีกแล้วใช่หรือไม่มู่จวินฮานเงยหน้าขึ้นพอเห็นอันหลิงเกอมุมปากเขาจึงค่อยๆโค้งขึ้น มู่ท่านอ๋องข้าแค่อยากมาถามว่าในเมื่อมีเรื่องในจวนมากมายเช่นนี้ก็ขอให้คนของข้าเข้ามาช่วยในจวนได้หรือไม่เจ้าคะ อันหลิงเกอกล่าวจบก็มองมู่จวินฮานอย่างมีความหวัง การทำเช่นนี้อันที่จริงแล้วมิเหมาะสมเท่าไรแต่มู่จวินฮานก็พยักหน้าให้นาง อันหลิงเกอเห็นว่าเป็นไปตามต้องการแล้วจึงเตรียมตัวเดินออกมาแต่เขาเรียกนางไว้เสียก่อน ต่อไปเรียกข้าว่าจวินฮานก็พอเพราะอยู่ในจวนเจ้ามิต้องมากพิธีหรอก น้ำเสียงของมู่จวินฮานทำให้ในใจของนางสั่นไหวตอนนี้ความรู้สึกที่นางมีต่อเขาคือการยอมรับด้วยใจจริงหากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็เกรงว่านางต้องจมดิ่งในความรู้สึกนี้เป็นแน่ เจ้ากะริมฝีปากบางได้รูปเอ่ยออกมาเบาๆก่อนจากรีบเดินจากไป เห็นท่าทางตื่นตระหนกของนางที่เดินจากไปเมื่อสักครู่มู่จวินฮานก็อดส่ายหน้าพร้อมยิ้มออกมามิได้ ผู้หญิงคนนี้ เรียนท่านอ๋องเราจับสายลับของแคว้นชิงเว่ได้คนหนึ่งขอรับชิงเฟิงเดินเข้ามาด้วยท่าทางเคร่งขรึม นำตัวมา มู่จวินฮานกล่าวจบก็รู้สึกได้ถึงท่าทางมีพิรุธของชิงเฟิง ยังมีเรื่องอันใดอีกคิ้วของมู่จวินฮานขมวดแน่นฝั่งอันหลิงเกอยังไปได้มิไกลนัก เมื่อเห็นชิงเฟิงเดินไปด้วยท่าทางรีบร้อนนางจึงเดินย้อนกลับมาและได้ยินสิ่งที่พวกเขาสนทนากันพอดี เรียนท่านอ๋องตอนที่พบมันกำลังวางยาในแม่น้ำสร้างกวนตอนนี้แม่น้ำทั้งสายปนเปื้อนด้วยยาพิษแล้วขอรับ ว่าอันใดนะ มู่จวินฮานคาดมิถึงว่าแคว้นชิงเยเว่จักบ้าดีเดือดได้ถึงเพียงนี้ลงมือโดยมิเห็นแก่ชีวิตของราษฎรแม้แต่น้อย แม่น้ำสร้างกวนแม้มิใหญ่มากแต่ก็ไหลผ่านทั้ง3ตำบลโดยมีราษฎรนับหมื่นชีวิตอาศัยอยู่หากเกิดภัยขึ้นเช่นนี้เขาเองก็มิอยากนึกถึงผลที่จะตามมาเลย ยังมีอีกเรื่องขอรับชิงเฟิงพูดจาอึกอัก พูดมามู่จวินฮานหมดความอดทน พิษนี้คาดว่าเป็นพิษหนอนกู่ขอรับเมื่อเกิดที่ริมน้ำแล้วผู้คนไปสัมผัสก็จะเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วภายใน10 วันคนผู้นั้นจักตายได้ขอรับเรื่องพวกนี้เขาสอบสวนมาจากสายลับอีกทีได้ฟังแล้วเขาก็อดขนลุกขึ้นมามิได้ มู่จวินฮานเคร่งขรึมและมิได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีก เรื่องนี้ใหญ่เกินไปเพราะเส้นทางสัญจรไปมาระหว่างแต่ละหมู่บ้านยากที่จะควบคุมหากโดนพิษแล้วถึงแก่ชีวิตก็ยังมิเท่าไรทว่าพิษหนอนกู่สามารถแพร่กระจายได้ ครั้งนี้เกรงว่ามิใช่แค่ผู้ที่อยู่ใกล้ลุ่มน้ำจักเป็นอันตรายเสียแล้วไปนำตัวมันมามู่จวินฮานขบกรามแน่น ส่วนอันหลิงเกอหลบอยู่ตรงประตูโดยมิให้พวกเขาเห็น นางรู้นิสัยของมู่จวินฮานดีหากเขารู้ว่านางอยู่ตรงนี้ก็ต้องมิอยากให้นางรับรู้ด้วยเป็นแน่ ดังนั้นนางจึงเลือกซ่อนตัวเพราะหากเกิดเรื่องอันใดขึ้นนางก็ทนมองเขาไปเสี่ยงอันตรายผู้เดียวมิได้ ท่านอ๋องคือมันผู้นี้ขอรับ อีกฝ่ายดูบาดเจ็บมิน้อยคงจักเป็นฝีมือของชิงเฟิงนั่นเอง มู่จวินฮานพยักหน้ารับพลางมองคนที่อยู่เบื้องหน้าแล้วค่อยๆย่อกายลง ในเมื่อเจ้าลงมือกับต้าโจเช่นนี้เหตุใดจึงยอมบอกเรื่องพิษหนอนกู่ มู่จวินฮานมิเชื่อว่ามันจะกลัวการทรมานจนเปิดปากพูดคนผู้นี้แค่มองก็รู้ว่าหัวแข็งและต้องมีเหตุผลอื่นเป็นแน่ ในที่สุดข้าก็ได้พบอ๋องมู่แห่งต้าโจมันกล่าวจบอันหลิงเกอก็พึมพำออกมาเบาๆว่าแย่แล้ว มู่จวินฮานหมายยื่นมือไปขวางแต่ก็ช้าก้าวหนึ่งอยู่ดีเพราะคนผู้นั้นชิงฆ่าตัวตายด้วยยาพิษเสียแล้ว บ่าวทำงานมิได้เรื่องเมื่อครู่มิได้ตรวจสอบภายในปากของมันให้ดีขอรับชิงเฟิงตำหนิตนเองออกมา มิใช่ความผิดของเจ้าเป็นอันหลิงเกอที่เดินเข้ามาด้านใน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ